สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับทิพย์เกสรวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปความรักนะคะให้กับเพื่อนๆชาวราศีกุมใน 30 วันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไม่ได้มาทำคลิปประจำเดือนนะคะ แต่คลิปนี้เป็น timeless คุณสามารถที่จะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้ และ 30 วันนะคะ เราจะทำคลิปให้คุณ1ครั้งนะคะ โอเคไหม ราศีกุมสามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีแบบทั้งตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ ขอให้คุณได้รู้ว่าคุณเป็นชาวราศีกุมคุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้ เพราะว่านี่เป็นพลังงานรวมค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องทิพย์เกสรเนี่ยนะคะ เป็นช่องใหม่ของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าช่องหลักของเรานั้นนะคะ ได้โดนแฮ็กไปก็ Subscribe นั้นก็เกือบแสนแล้วเนาะ <laughs> แต่ว่าก็มาเริ่มต้นกันใหม่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอกำลังใจ จากเพื่อนๆด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆไว้ให้เราด้วยนะ โอเค ไปดูกันว่าสถานการณ์ความรักที่ไพ่ที่เราได้เสี่ยงทายกันเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไพ่บอกว่า คนที่โสดอยู่ในตอนนี้ก็เป็นคนโสดแบบ มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีความสุขกับความโสดแหละ แต่ถ้าถามว่าถ้าจะมีความรักเข้ามาเนี่ย คุณจะยินดีไหม ก็ยินดีค่ะ จะเข้ามาแบบไหนก็แล้วแต่ รู้สึกว่าคุณเองเนี่ยก็อยากจะพิจารณา คือมันเหมือนกับมี energy ของคำว่าการรอคอยอยู่นะคะ อยากจะได้ความรักที่ดี ความรักที่ใช่ แล้วก็ความรักที่ลงตัว แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็ขอครองโสดอยู่อย่างนี้ไปก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ มันก็จะมีอีกพลังงานหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่า ความรักที่รอคอย ความรักที่ปิดบังซ่อนเร้น ความรักที่ไม่เคยลงตัวเลย ยังมีความสับสน ยังมีคำว่าทะเลาะ ยังมีคำว่า tower แบบไปไปมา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 ไปไป บางทีก็จบ บางทีก็มา มามาหายหายนะคะ off off on on อยู่อย่างนี้นะคะ ก็รอคอยว่าเมื่อไหร่จะชัดเจน รอคอยว่าความรักนี้เมื่อไหร่จะลงตัวสักที แล้วก็มีอีก energy หนึ่งนะคะ ที่เห็นจากในไพ่นี้นะคะ คือคนความรักที่รอคอย การเดินทาง การได้พบเจอกัน จากเขาเรียกว่ารักทางไกล ต่างถิ่นต่างแดน โอเคไหม ทีนี้เราก็จะมาดูนะคะว่าพลังงานนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างแนวโน้ม คนโสดอะ คนโสดในเดือน ไม่ใช่ในเดือนนะคะ ใน 30 วันนี้ คุณจะมีความรักที่ดีเข้ามาไหม ความรักที่แบบ ที่คุณปรารถนานะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้จะมีหลายพลังงานมากนะ ว้าว คนโสดนี่มี Lover นะคะ Lover Queen of Swords มีไพ่ Hierophant หนึ่งไม้เท้า มีไพ่ King of Cups คนโสดเนี่ย จะมีความรักเข้ามาให้คุณเลือกนะใน 30 วันนี้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะตัดสินใจเลือกใครนั่นเองนะอาจจะมีเขาเรียกว่ามีชาวเมถุนเข้ามาให้คุณเลือก มีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม มีชาวพฤษภธาตุไฟแล้วก็เขาเรียกว่า เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีชาวธาตุน้ำนะคะ พิจิกกรกฎมีน ใน 30 วันนี้เอาเป็นว่า คุณจะได้พบเจอกับหลากหลายความรักที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คนหนึ่งอาจจะเข้ามาให้เลือก มีเขาเรียกว่า มีพลังงานของความนิ่งๆ แต่เป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ย เขาก็จะแสดงออกอย่างชัดเจนเลย ให้คุณได้รู้ว่าเขาชอบคุณนะ แต่เขาอาจจะดูเหมือนเป็นคนนิ่งๆ ดูเหมือนเป็นคนที่แบบ ไม่ใช่คนพูดเยอะแบบนี้ค่ะ อาจจะไม่ได้รู้สึกโรแมนติกอะไรมาก แต่ก็มีความจริงใจ อีก energy หนึ่งเนี่ยเป็น energy ของไพ่พระนะคะ Hierophant เหมือนกับ ก็ดูเป็นคนนิ่งๆเงียบๆอีกนั่นแหละ แต่อาจจะเป็นรักต่างวัยนะ เป็นคนที่ต่างวัยกับคุณมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ใจดีอบอุ่น เป็นคนที่ อยู่ในศีลอยู่ในธรรม หรือว่าคนคนนี้อาจจะทำบุญร่วมกันกับคุณมาก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนูเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะเหมือนกับว่าเป็นการคุณอาจจะตัดสินใจเริ่มต้นรักครั้งใหม่นี้กับใครที่คุณตัดสินใจที่สามารถที่จะตัดสินใจได้ ก็ลองดูก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นรักทางเลือกของคุณ ก็ที่เห็นชัดๆก็จะมี ธาตุน้ำด้วยนะคะ พิจิกกรกฎมีนเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนที่ดูอ่อนโยน ดูอ่อนหวาน ดูแบบพูดจาดี มีเสน่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดู energy นี้ดีๆด้วย ส่วนธาตุไฟนี่ก็มันขึ้นพลังงานมาแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวบุคคลเนี่ย ก็อาจจะเข้ามาในแบบ มีพลังงานของคนว่า เรียกว่ายังไงดีอะ การ take action แบบจู่โจมแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าพอเข้ามาเนี่ยทำให้คุณมีแรงบันดาลใจทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าใน 30 วันเนี้ยมันมีอะไรที่หลากหลายเข้ามาให้คุณรู้สึกเหมือนกับ แล้วจะเลือกใครดีแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็น โอกาสทองของคนโสดที่จะได้เลือกคู่ก็แล้วกันใน 30 วันนี้ พิจารณาดูดีๆนะคะ มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบมีเสน่ห์มากๆ การรอคอยของคุณนะคะ เหมือนกับ เวลาที่ไม่มีก็เหมือนไม่มีเลย แต่เวลาที่มีเนี่ยโอ้โหก็มีเข้ามามากมาย ก็เลือกดูดีๆก็แล้วกันค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้คู่นะคะ คุณก็เลือกดูนะ ทีนี้เราไปดูกันว่า ความรักที่ มันเหมือนกับคบกันมานานแล้วสถานะไม่ชัดเจนอยู่ในความคลุมเครือแล้วก็รู้ว่ายังไม่ลงตัวยังไม่ take action ใดๆเลยนะในปัจจุบันนี้ยังนิ่งอยู่เลยสี่เหรียญยังไม่หือไม่อือยังไม่ไปไหนเลยยังกักความสัมพันธ์นี้อยู่เลยอะค่ะจนบางทีคุณเองเนี่ยรู้สึกเบื่อรู้สึกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้รอคอยมานานแล้วนะอะไรก็ไม่ลงตัวสักทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะโอเคนะไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ จะชัดเจนขึ้นไหมใน30วันนี้พลังงานจะดีขึ้นไหม มีไพ่9เหรียญ การรอคอย7เหรียญ9ถ้วย9ถ้วยเหมือนกันเลยเนาะ ขึ้นมาเป็น9ถ้วยเหมือนกันเลย5ดาบ แล้วก็6ไม้เท้า เขาบอกว่าใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่คลุมเครือเนี่ยถ้าคุณกำลังคิดว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้เพราะคุณรอคอยมานานแล้วเนี่ยคือมันใน30วันนี้ยังมีพลังงานของคำว่ารอคอยอยู่เลยอะค่ะแต่เชื่อว่าตัวของคุณเองอะพลังงานของเพื่อนๆชาวราศีกุมเนี่ย โดยส่วนตัวคุณนะคุณเป็นคนที่มีการเงินการทองที่ดีเป็นคนที่แบบว่า ถ้าไม่มีความรักครั้งนี้เข้ามาให้คุณแบบทุกข์ใจเข้ามาให้คุณแบบว่าจะต้องแบบรอคอยหรือว่าเหมือนกับมันเป็นอุปสรรคใหญ่อะณตอนนี้ที่ทำให้คุณไม่มีความสุขอะถ้าตัดตรงนี้ไปนะคุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากๆตัวของคุณเนี่ยสมบูรณ์แบบเป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างชีวิตอุดมสมบูรณ์ การเงินการทองก็ไม่ขาดตกบกพร่องทำงานอะไรก็เหมือนกับว่าการเงินเข้ามาดีอะไรดีคือดีทุกอย่างเลยตัวของคุณอะนะแค่เหมือนมันเหมือนกับว่าทำไงถึงจะเอาชนะอุปสรรคหรือว่าชนะใจหรือว่า ความรักครั้งนี้เนี่ยมันถึงจะ สำเร็จสักทีนึงนะจะได้แต่งงานจะได้มั่นหมายจะได้รับข่าวดี อะไรอย่างเงี้ยแต่ดูเหมือนกับว่าใน30วันนี้ มันยังคงไม่มีทิศทางที่จะได้แบบว่าชัดเจนเหมือนอย่างที่ใจคุณหวังนะ คุณอาจจะต้องรออีกสักนิดนึงนะคะถ้าสมมติว่าจะเปิดไพ่ว่า ถ้าคุณเนี่ย รอคอยอีกสักนิดนึงสมมติว่าถ้าคุณกำลังคิดว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้แต่คุณคิดว่าเอ้ย รออีกสักนิดนึง รออีกสักนิดนึงแนวโน้มจะเป็นอย่างไรอันนี้เปิดเพิ่มให้นะคะ <laughs> เพราะมันติดอยู่แค่เรื่องเดียวอะชีวิตคุณดีอยู่แล้วอะค่ะ10ไม้เท้า มีไพ่ The Empress มีไพ่ The High Priestess เอาเป็นว่าจะขอแนะนำอย่างนี้ก็แล้วกันนะคือดูจากหน้าไพ่เนี่ยคนที่คุณคบหาอยู่ด้วยเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจหรือว่ายังไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับคุณได้ถ้าเขาของคุณน่ะ มีการคบหาแบบคบซ้อนอย่างเงี้ยค่ะมีคุณด้วยหรือว่ามีซ้อนเข้ามาด้วยก็ยังคงเป็น ซ้อนอยู่แบบนี้แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ไม่สามารถที่จะปล่อยวางคุณได้และไม่สามารถที่จะปล่อยวางอีกคนหนึ่งได้นะคะมันก็ยังคงเป็นอะไรที่แบกไปกันอย่างนี้อยู่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรแต่ถ้าคุณคาดหวังความชัดเจนจากเขานะคะใน30วันนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะยังไม่เกิดขึ้นค่ะเอาเป็นว่าอยู่ที่การตัดสินใจของคุณก็แล้วกันนะคะโอเค ทีนี้เราจะมาดูสถานการณ์ของคำว่ารักทางไกลที่เห็นอยู่ใน energy นี้นะคะรักทางไกลจะได้พบได้เจอกันไหมใน30วันนี้นะคะเพราะดูเหมือนกับว่าณปัจจุบันนี้คนรักของคุณเนี่ยยังเป็นอะไรที่แบบ นี่นะคะยังเป็นอะไรที่เนี่ยค่ะ เคลียร์งานนะเคลียร์งานแล้วก็ในชีวิตของเขาในตอนนี้คือยังไม่ลงตัว สำหรับรักทางไกลเป็นอะไรที่คุณต้องรอคอยการรอคอยของคุณนั้นใน30วันนี้จะสมความปรารถนาไหมจะได้พบได้เจอกันไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มีไพ่ King of Pentacles The Fool การรอคอยซึ่งหมายความว่าคุณ ยังคงยืนรอคอยอยู่ในจุดหนึ่งรอให้เขานะคะเดินทางมาหาคุณ Four of Pentacles The Emperor นะคะ แล้วก็ Strength ในรักทางไกลเนี่ยต้องบอกเลยว่าใน30วันเนี่ยเขาอยากจะบอกคุณว่า ให้คุณอดทนแล้วก็ให้คุณรอคอยณตรงนี้อยู่ก่อนได้ไหมขอให้คุณได้มีความหวังแล้วก็มั่นใจในตัวของเขานะคะว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอน คือตัวเขาเองเนี่ย อาจจะเหมือนกับ มีอุปสรรคในเรื่องของการเงินอยู่นะถึงแม้ว่าเขาจะเป็น King of Pentacles สมมติว่าเขาทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการเงินการทองหรือว่าเป็นผู้มั่งคั่ง <coughs> ร่ำรวยนะคะแต่เชื่อถือว่าธุรกิจของเขานั้นมันอาจจะเกี่ยวในเรื่องของการหมุนเงินอาจจะเกี่ยวในเรื่องของการลงทุนที่ใช้เงินมากมายทำให้สถานการณ์ในตอนนี้เขามีปัญหาหรือว่าต้องเซฟในเรื่องของการเงินการทองหรือว่าต้องจัดสรรในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยให้มันลงตัวก่อน คือสิ่งที่ก่อนที่เขาจะมาพบมาเจอคุณเนี่ยเขาอยากจะให้แบบสถานะของเขามีความมั่นคงมากกว่านี้คำว่ามั่นคงก็คือว่าเมื่อจัดระเบียบจัดอะไรในธุรกิจลงตัวแล้วเนี่ยมันก็จะอาจจะต้องมีผลกำไรเข้ามามีผลกำไรเข้ามาโดยที่บางทีเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรอีกเหมือนกับจัดระบบนะคะในเรื่องของธุรกิจให้ลงตัวก่อน เมื่อเขารู้สึกว่าเขามั่นคงแล้วเขาไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินแล้วนะคะเขาจะเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอนนะการได้พบได้เจอกันเกิดขึ้นแต่ถามว่าจะใน30วันนี้ไหมอันนี้ก็ คือเขาบอกว่าเขาอยากให้คุณรอก่อนนะ30วันนี้จะได้เจอไหมนะขอขยายอีกนิดนึงค่ะ แต่เขาจะมาเจอคุณแน่นอนนะสำหรับรักทางไกลนะคะ มีไพ่ Page of Pentacles Four of Wands เอาเป็นว่า มีไพ่สองดาบ ขอตอบเป็นประเด็นว่าใน 30 วันนี้มีโอกาสได้เคลียร์ทุกอย่างลงตัวเนี่ย 50% 50% นะคะ แต่ 100% ที่อยากจะบอกกับคุณก็คือว่า คุณกับเขานะคะ จะได้พบได้เจอกัน จะได้แต่งงาน จะได้แบบมีงานแบบฉลองงานวิวาห์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เขาจะมาขอคุณแต่งงานนะคะ การมาครั้งนี้ต้องพร้อมทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เดินทางมาแบบมาเจออย่างเดียวนะ แต่จะมีข่าวดีนะคะ การแต่งงานจะเกิดขึ้น แต่ใน 30 วันนี้การเดินทางนั้นจะปรากฏได้ไหม ก็คือ 50% เขาจะเคลียร์งานทุกอย่างลงตัวหรือไม่นั่นนะคะ หรือไม่นั้นนะ ขอให้คุณลุ้นเอาก็แล้วกัน แต่คุณจะได้แต่งงานแน่นอนนะคะ โอเคไหม นี่ก็คือข่าวดีของคุณนะคะ โอเค เราไปเปิด energy ของคนที่ แต่งงานแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีไพ่ King of Swords The Wheel of Fortune มีไพ่ Chariot มีไพ่ Five of Cups แล้วก็มีไพ่ Five of Wands นะคะ รู้สึกว่าคนที่แต่งงานแล้วนะคะ มีครอบครัวแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือคู่ของคุณเนี่ย มีความมั่นคงต่อกันนะ มีความมั่นคงที่จะ สร้างนะคะ สร้างครอบครัวนะ The Wheel of Fortune มองหาในเรื่องของอนาคต ลุยงาน อาจจะมีการเดินทาง อาจจะมีอะไรที่จะต้องห่างออกจากกันไปบ้าง แต่นั่นหมายความว่าคุณและเขานะคะกำลังสร้างอนาคตอยู่ หรือเขาของคุณนะคะกำลังมองหาอนาคตที่มันมั่นคงสำหรับความรักของคุณทั้งสองคน อาจจะยุ่งอยู่กับงาน อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกัน แต่ขอให้เชื่อเถอะว่าเขาและคุณนะคะ หรือว่าเขาเนี่ยยังมั่นคงต่อคุณเสมอ ทำทุกอย่างเพื่ออนาคตของคุณกับเขา อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องห่างไกลกัน แล้วก็คิดถึงกันบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็อย่าลืมแอดไลน์มานะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะ และเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังอย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ของเราด้วยนะคะ Tipkesorn ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ